เต็มสระเลย
ปีนี้ปีนี้ปล่อยหนึ่งหมื่น
สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ
แปดพันตัวค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
แต่เราไม่ได้ล้อมใช่ไหม
ปลัดอาวุโสนะครับจากอำเภอสังขะ
ไม่ได้ล้อม
เกษตรอำเภอสังขะ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำ
ตอนแรกอะมัน
ตัวหน่อยครับ
แล้วทีนี้น้ำท่วม
ที่
ก็เลยไปหมดเลยสี่พันตัว
ก็ก็ให้ท่านแนะนำตัวหน่อย
มาเลย
ครับ
อ่า
เราเราอาจจะต้องทำคูรอบไหม
ค่ะ
ถึงเวลาน้ำท่วมต่อไปเราอาจจะต้องลงทุนผ้าขยง
อ่า
ต้องใส่ดินเพิ่มคันคูรอบๆสวนค่ะ
ครับผม ขออนุญาตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยครับ
อ๋อ ผมผมพัฒนาพึ่งผลปลัดอาวุโสอำเภอสังขะครับวันนี้อยากชมสวน
ครับ ครับผม
ก็เลยให้ผู้ใหญ่พามา
มาเยี่ยม
ครับผู้ใหญ่วุฒิชัย
มาเห็นพี่น้องเลี้ยงปลาแล้วก็อืมน่าทึ่ง
แนวกินแนวกิน
น่ากิน
อาหารการกิน
ครับ
ปลาตัวโตมากเลยครับ
อ้าวฟังทางนู้นด้วยครับขออนุญาตครับผม
ท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเกษมอำเภอศรีอรงค์นะโอ้ยไม่ใช่สังขะนะครับ
เสือเสือสังขะคุณเคยแต่ศรีนรงค์
เพิ่งมาเพิ่งมา
ครับครับเพิ่งมาเพิ่งย้ายมาครับ
ก็เลยยังจำที่เอาเปิดตัวแล้วครับ
ก็ ครับ
ครับ
ก็
ก็โอ้ดีมากเลยนะสองปี
ครับครับ
ไม่ไม่ต้องใหญ่ครับ
ถือว่า ถือว่าสายนี้ไปสู่ความสำเร็จเนาะ
อันนี้กว้างกว้างเท่าไหร่นะ
ครับครับ
ครับ
ว่าง
ก็อยากให้ ประมาณเจ็ดแปดเมตร พี่น้องนะครับที่มีพื้นที่นะครับ
ครับ
มาดูงานเนาะมา
โลครับ
ครับ
ศึกษา
ครับ
เอาสิ่งที่ตัวเองทำได้เนี่ยใช้ก่อนนะอย่าเพิ่ง
ครับ ครับ
มีอะไรเนาะ
ท้อนะสองปี
ครับ
คุยกับนายอยู่
ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมาก
ครับผมครับ
กำลังถ่ายยูทูบ เดี๋ยวโทรกลับ
ก็
มันมัน
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับเกียรติ
น้ำมันก็เยอะเลย
นะครับได้มาชม
ไม่เป็นไรเก้าไร่ที่มัน
โอ้เหลือเฟือแล้วถ้า
พื้นที่นะครับ วันนี้
อันนี้หอยจูบเหรอ
เก้าไร่
เป็นเป็นหอยเชอรี่ครับ
ๆเชอรี่
ครับ
หอยจุ๊บก็มี
อ๋อหอยอะไร หอยจุ๊บก็มีนี่
ครับครับ
นี่เยอะ
นี่ขยองกระเจ้าฮะนี่นี่
จุ๊บนี่ลูก
อ๋อ
ลูก
ก้นแหลม
อ่าก้อน
ก้นแหลมก็มีครับมีมีเหมือนกัน
นั่นแหละก้นแหลมขยองกระเจ้า
ผสมผสาน
ผสมผสานราคาดีด้วย
ครับ
ธรรมชาติ
เขาก็ไม่ไปนะคะน้ำท่วมแบบเยอะมากแต่เขาก็อยู่
แต่ปลานั้นไม่ไปแน่นอนแต่ปลาเนี่ยไม่ได้อยากรู้อยากเห็น
ครับ ปลานิล
อืม
อยากรู้อยากเห็นมาก
ผมผม เรียนรู้แล้วแหละว่าปลาที่ที่เวลาน้ำท่วมไม่ไปอ่ะคือมันมีอยู่
ของของ
ต้องเสริมพันธุ์ใหม่
ของพี่ศักดิ์
พวกปลานิลปลาตะเพียนปลา
ใจมะพร้าวน่าจะติดลูกแล้วเนาะติดยังผมไม่ได้ไป
เนี่ยไม่ไปถ้าเป็นปลาดุก ปลาหมอ
ติดแล้วติดแล้ว
ปีกว่าแล้ว
เดี๋ยวเอามีดไปด้วยไปปอกเลยปลาหมอนี่ขออนุญาต
จาระเม็ดไปแน่นอนครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาพานายไปดูอีกที่หนึ่งก่อน
เลยนะไต
ที่ไหนอามุย
แต่ของครูครูเอนะแกจะเอากระเบื้องเนาะ
นี่ของนี่นะนี่ เลยนี่
ครับครับ
เออกระเบื้องเก่ากระเบื้องเก่าที่
ทางนู้นเขาสูงครับ
สูง
ที่ที่พื้นที่สูง
อันนั้นทำอันนี้ก่อนนั้นนี่ปีหนึ่งบ่
ของเราในห้วยอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
นี่ไงคะติด เนี่ยน้ำมันไหลมาจากห้วยไหลมานี่ไปนู่นเลย
ไอไอที่ทำมะพร้าวพร้อมกันนั่นแหละ
อ๋อ
ข้ามข้ามไปนู่น
ใช่ค่ะไหล
แต่ที่มันโปร่ง
ฮะข้ามมานี่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะบนนี้เลยค่ะ
อ๋อติโทบนนี้เลยบนหลังคานี้เลย
คือหน้ากระท่อมคือน้ำท่วมหมดเลยค่ะ
นี่นี่นี่ครับ
มันมีคลิปอยู่ มันมีคลิปอยู่ที่ไทย
สูงอยู่นะเนี่ยน้ำแต่ก็โอเคลงลงเร็วลง
ครับ
ครับลงเลย
เร็วคือ
ครับ
ค่ะ
คือคือพืชเราไม่ค่อยเสียหาย
ประมาณสองวัน ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไอตัวที่เลี้ยงอยู่นี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะปลามันก็ไปทั่วเลยทีเนี้ยปกติจะเลี้ยงไว้สองบ่อเนี่ยจะเยอะทีนี้เขาออกไปอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ยตาม
นั่นแหละมันไป
ครับ
รอบๆนั้นออกไปอยู่ทั่วเลย
ก็เป็นถือว่าทำบุญ
กี่บ่อนี่
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
เยอะครับ
ปล่อยปลา
ก็ก็ไม่ได้ซีเรียสครับในจุดตรง
หนึ่งสองสามสี่
สี่
สี่หรือ
ครับ
ห้าห้า
มี
รอบ
เดี๋ยวเดินไปทางนู้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาล็อก
เดินชมเลยก็ได้ครับ
เอาเอาตัวนั้นเป็นตัว L เฉย
อืมต้อง คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ระบายน้ำได้เร็ว
<laughs>
ไม่ได้ชะลอน้ำไว้
ครับ
ระบายอย่างเดียว
น้ำเต็มระบบ
ถ้า
แต่ปลาดุกเนี่ยมันจะไปเยอะมันเหลือไม่
อืม
ใช่เยอะ
มาก ค่ะ
อันนี้เป็นปลาดุก
ปลาดุกอุยค่ะ
มันก็เหลือเยอะอยู่ครับ
แต่ก็เหลือเยอะอยู่
จาก
แต่ว่ามันจะไปเยอะ <laughs> เขาใส่ติดตะข่ายค่ะมันจะติด
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
บางคนเสียดายที่แล้วไม่ขุด
เพราะว่าปล่อยสี่พันตัวก็เหลือประมาณถึงว่าพันตัวมันจะตาย
อืม ตอนนี้ส่วนใหญ่เราขายเป็นปลาสดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็
ประมาณสอง
แล้วจะจับยังไงเนี่ยมันมีที่
ปลาใหญ่ก็ถ้าถ้า
แต่ส่วนมากก็
จับยังไง
ถ้าแม่บอก
<laughs> จะแบ่งปันกันกินก่อนถ้าเหลือค่อยขายค่ะ
ถ้าแม่บอก
เออ
เพราะว่าเพื่อนมาหาอะไรเงี้ยก็จะปิ้ง
ลึกเลยนะแล้วก็ไอ้ส่วนที่ทำ
กัน
โอ้ยกินไม่หมดหรอก
<laughs>
ขนาดนี้กินอะไรนะ
ตั้งแต่ทำมาแล้วส่วนมากก็จะแบ่งปันกันนะคะไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่
นี่แสดงว่าก่อนน้ำท่วมนี่สวยมากนะมีบัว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 
ครับสวย
ค่ะ
สวยสวยครับสวย
เนี่ยนี่เพิ่งปลูกได้สองเดือนกว่าค่ะ
ขนาดคันขนาดนี้ยังเอากันไม่อยู่
ครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยมันไหลมาจากคลองค่ะไหลมาอย่างนี้เลยเออมานี่แล้วก็
มันเป็น ที่แม่น้ำ เอเส้นน้ำสองสายมาบรรจบกันตรงนี้
ตรงนี้เลย
ครับ
นี่
ทีนี้มัน
อายุปลานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปลานิลนี่สามเดือนค่ะ สามเดือนเกือบสี่เดือนแต่ว่าทับทิมอ่ะ
ตั้งแต่วันปล่อยใช่ไหม
ปลาทับทิมเป็นปลาของปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่เขาก็ไม่ไปนะคะน้ำท่วมเยอะก็ยัง
จำสีมันได้ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> มันโตช้าไงทับทิมไม่
ครับ ก็ยิ่งกระจายอยู่
ไม่ค่อยได้ให้อาหาร
เต็มพื้นที่เลยที่นี่ครับฝั่งนู้นก็มี
ให้ปลาไม่หมดเลย
จะกินแหแดงเลย
ค่ะ
อืมแล้วต้องมี
นั่นเราเลี้ยงไว้ในกระชังอยู่ค่ะ
เออต้องเอาอันนั้นมาเติม
โอ
จ้ะป้ลาดุกดุกอุย
เนาะแนวกินบ่อึดบ่อยากนี่แหละความสุข
ก็ก็นี่แหละผัก ผักบุ้งนี่แหละ
ได้
ครับ
<laughs> เอามีภาษี
อยากกินอะไรเดี๋ยวกินมะพร้าวก็ได้กิน
ถ้าถ้าถ้า มีนาเมษาเนี่ยน้ำลง
ขอจับหน่อยดิ
ลงลงอีกครับมีนาเมษาลงครับ
ลงอีกลงกันนี้นิดหนึ่ง
ลงลงลงเหลือสักครึ่งหนึ่งอยู่เนาะ
เออสัมผัสได้ด้วยนี่
ครับ
เหลือสักเม็ดกว่าๆอยู่
เป็นเป็นเม็ดครับ ลงเป็นเม็ด
มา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 
เขาหิวจัด <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้
มามา
แต่
ให้
ไอ้แปลงนี้ไม่เติมเนาะไม่เติมน้ำ น้ำจะอยู่ครัวปีเลยครับไม่ต้องเติม
ไม่
หมายถึงบาดาลไม่ไม่ต้องสูบ
ว่า ไปมากเลย
ตอนแรกก็คิดว่า
ไอ้ไอ้นี่ก็มีกบมีอะไรแหละพอน้ำท่วมไปหมดเลยทั้งกระชังอะไรนะ
จะทำก็มาอยู่เลย ทีนี้พอทำไปทำมาที่นี่คนสนใจอยากจะขุดเยอะ ผมก็โอ้ต้องเดือดร้อนแล้ว
ลูกค้าเยอะ
อ่า
ลูกค้าเยอะทีนี้
<laughs> ต้อง ต้องต้องติดหนี้เพิ่มแล้ว
ใช่ คือคือ คือเขามาเห็นตัวอย่าง
ต้องออกรถใหม่
ครับ
ตอนนี้ไอ้พื้นนาแบบอย่างของท่านเปาท่านเปาเนาะ
ครับ
ครับ
ท่านก็อยากทำ
ครับ
จากผักจากนาไปเป็นแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องคืออยากได้ได้เพื่อนได้เพื่อนแล้วก็อ้าช่วยกันไปขวดอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับ
ตอนแรกก็มีรถคันเล็กค่ะก็เลยต้องออกแมคโครใหม่สองคัน
อืม
เพื่อที่จะ
ผมเห็นกลุ่มพวกท่านแล้วแหละ
เพราะว่าลูกค้าก็
ครับ
ช่วยกันดีมัน มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยกันทำได้เร็วขึ้นน่ะ
ครับ
ครับ
แต่ก่อนกว่าคนจะคิดขุด
<laughs>
ลูกค้าบางคนเขาก็มาดูสวนเราก่อน
ทีนี้เราเรา
อย่างอย่างอย่างกล้วยอย่างมะละกออะไรถ้าเกิดว่าขายไม่ได้เป็นเป็นอาหารสัตว์ทันที
ก็ ก็เป็นอาหารสัตว์เป็น
ได้
อาหารปลาอาหาร
อาหารปลา
ปลาได้
เชอรี่หอยเชอ
หอยเชอรี่
ครับ
หอยเชอรี่ชอบกินมากเลย
เชอรี่ ฟักตัวออกมาเป็ด
ครับ
ไข่กินต่อ
ครับมันก็
วน วนวน
วัฏจักรอยู่ในนี้หมดเลย
แต่ก็ต้องสอนให้เขาไข่เป็นที่เป็นทาง
ครับ
คือ
ก็ต้องต้องมีโรงเรือน
ต้องมีพ่อขัน
ใครที่ทำตัวนี้ได้ปุ๊บเนี่ยบุคคลนั้นจะเป็นคนที่สุขภาพจิตดี
ครับ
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 มันมีความสุข
ใช่ค่ะ
เนี่ยเวลาผมมาผมก็อยากจะมาอยู่อย่างเงี้ย
มันมันเป็นมันมันมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มันเคลื่อนที่ได้มี
<laughs>
ครับ
สิ่งแวดล้อมมีชีวิตอ่ะ
ครับ
แต่ต้นไม้มันก็มันก็แค่ไหวติงแค่นี้เนาะแต่ถ้าเป็นเป็ดเป็นอะไรปลานี่มันเคลื่อนที่แบบ
ครับใช่ใช่
มีชีวิตเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเอ่อ
มันจะมีความสุขกับการเห็นเป็ดลอยน้ำนะ
<laughs>
ลายต่อไป ต้องทำให้น้ำเชื่อมหากันให้หมด
ครับ
คือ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 ร่องน้ำเชื่อมหากันให้หมดเพราะสิ่งที่จะตามมานอกจากที่เรา ได้พืชผลการเกษตรได้นู่นนั่นนะสิ่งนี้ก็คือการความสุขทางใจ
ครับ
คือสมมติพกทิปมาดูงานเนาะ
เออ
นะ
<laughs>
ผมเมื่อกี้คุยกับคุณเอบอกว่าให้เบ็ดกับเหยื่อแค่สิบสิบหลังพอ
ครับ
คุณคุณก็ไปใส่มาสิบตัวคุณก็มาทำอะไรแล้วก็พายพายเรือล่องไปตามสวนของเราเรื่อยจริง
เออ
ครับ
ครับ
เออแกว่าอู้ดีมากเลย
<laughs>
สมมติหัวหัวละห้าร้อยนะเบ็ดเบ็ดห้าหลัง
เกาทั้งวัน ทั้งวันอย่างเงี้ยวะ
คุณไปใส่ด้วยแล้วมีครัวให้คุณน่ะแกว่าโอ้ดีดี
ครับ
แค่แค่
อนาคตครับอันนี้คิดไว้เหมือนกัน
สิ่งสิ่งที่ผม
เอามีมะละกอมีปลาร้ามีอะไรพร้อมเอาตามกิน
ครับ นะ
ท่านดูทะเลสาบสงขลาว่ะ
ย่างกิน อ่า
ผมว่าเอ๊ะมันสร้างขึ้นแล้วทำไมมัน มัน
พนักงานมาดูแล้วให้ อะไรของแก
ของฝากครับของฝาก ไปอีก สวนหนึ่งนะครับ
กี่
นี่คือรถท่าน
กี่กิโล
เกษตรอำเภอ
เสียอำเภอย้ายมาใหม่จาก
ย้ายมาใหม่จากศรีนรงค์ด้วย เอาไปชมสวนของพี่ศักดิ์ นะครับ อีกพื้นที่หนึ่งนะครับติดตามชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ลือ